เอาละ ตอนนี้นะครับ จาน
ครับ
แล้วก็สาวโสดและคุณผู้ชมครับเหลือหนุ่มโสด6คนครับสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ คุณต้องดับไฟ 4 คน
6 คนเลยเหรอคะอ๋อตกใจ
โอเคเหลือ2คนแล้วมาว่ากัน
ถอดแมสให้ดูหน่อยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ตอนนี้เหลือ2คนอยู่กับเรานั่นก็คือเต้และแมปนะครับผมจะแนะนำให้คุณรู้จักทั้ง2คนนะครับเต้เป็นนักศึกษาครับ แมปเป็นนักแสดงอิสระครับ
อ
โอเคื
ม
ทีนี้ คุณยังตัดสินใจไม่ได้หรอกครับว่าใครคนที่คุณอยากจะเดทด้วย ต่อเมื่อ เขาได้ตอบคำถามที่คุณเตรียมมาและคำถามของคุณคืออะไรครับ
คำถามก็คือเอิญอยากถามว่าจริงๆดวงเอิญอะ ต้องเจอผู้ชายที่เด็กกว่าหรือว่าโตกว่า
โอเค
โอ้ถามเลย
โอเคอ่ะทีนี้เนี่ยก็คือว่าคุณจะปรึกษาอาจารย์วัง โดยที่คุณอยากทราบอายุก่อนไหมครับ
ขอทราบอายุหน่อยค่ะ
เต้ครับ
2ครับ
22ครับแมป
ตุลานี้28ครับ
เด็กกับคุณทั้งคู่ครับ
เด็กกว่าทั้งคู่เลย
ก่อนอาจารย์จะอธิบายผมขอบอกคุณผู้ชมก่อนวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับในเทคมีเอาตลอด10 ปี 18 ซีซั่นที่เราใช้หมอดูกัน เ<laughs> พื่อจะหาเนื้อคู่
คู่
โอเค
ถ้าสมมุติว่าน้องเอิญเนี่ยคบคนที่เด็กกว่า กับคบคนที่โตกว่าอันไหนที่จะเหมาะกับดวงชะตาของน้องเอิญมากกว่ากัน ถ้าคบคนที่เด็กกว่า เขาจะมีความสุข
โอ้
ความสุข
ต้องลองต้องลองไม่มีอะไรเสียแล้วเราอะ แล้วถ้าคบคนที่โตกว่าล่ะหรือแก่กว่าแก่กว่าเงี้ย
ใคร
ใครแก่กว่าไม่พูดให้ฟังเปรียบเทียบ
ครับ ครับ
ถ้าคบคนที่แก่กว่าล่ะ เอาไปดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วยฮะนี่ฮะมันกลายเป็นว่าเป็นภาระ
อ้าวไม่ได้มั่นคงเหรอ
อะไรเดี๋ยว
มาเป็นเตียงเลยนะ
อะไรคือตัววัดว่าแก่กว่าแล้วมั่นคงกว่าเด็กกว่าถูกไหม มันอยู่ที่ตัวตนเขาใช่ไหม
ผมรู้สึกป่วยขึ้นมาเลย
อะไร
อีกแป๊บหนึ่งน้าจะไปนอนเตียงแล้ว
ทีนี้คุณจะถามอะไรไหมฮะจะให้อาจารย์ฟันเลยฮะเต้หรือแมปดี
ขอมีดครับน้าเนก
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่า
อ๋อ
ตัดสินครับ
โอเค
เต้กับแมปยังไงดี
ระหว่าง แมป กับน้องเต้ ถ้า เลือกแมป ยังไม่บอก
เฮ้ย
ฮะ
เอาเหรอถ้าเลือกเต้เราจะหยิบพร้อมกันเลยถ้าเลือกแมปเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะแปลให้ฟัง ถ้าเลือกแมป นี่นะถ้าเลือกแมปนะ
ครับ ครับ
ถ้าเลือกน้องเต้ สองคนนี้คนไหนก็ได้แต่สิ่งที่คุณจะเจอจากหนุ่มทั้งสองคนนี้แตกต่างกันเล็กน้อยนั่นเอง นะครับคือถ้าเป็นน้องแมปเนี่ยจะมีความเข้าใจในเรื่องของงานการทำงานหรือมีอะไรที่มันสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเลือกเต้เขาจะตอบโจทย์คุณในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางการท่องเที่ยว ตอบไพ่แบบ finale เลยนะคือท้ายเลยของไพ่นะถ้าเลือกเต้สลับแล้วนะ กับถ้าเลือกน้องแมปถ้าเลือกเต้ฮะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ทำไมดูเครียด
อ่ะก็ตามไพ่เลย
อืม
แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นแมปล่ะ
เนอะ แปลว่าอะไร
เพราะจริงๆแล้วสองคนเนี้ยเขามีเรื่อง
แมปสุกัน เรื่องแมป
อาจจะ
เรื่องแมป
แมป
ด้านใส
แมป
แมปแมปมึง
ใสธรรมชาติ
แมปมึงโอจีผ่านน้ำมาไปกับพี่มา
ใส่ควัน
แมปไปกับพี่โอ้โหบันเทิงว่ะ
มันเป็นเพราะว่าสองคนนี้เขาจริงๆแล้วเขามีอะไรที่คล้ายกันมากด้วยลักษณะนิสัยเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเราสลับถามเนี่ยกลับไปกลับมาเนี่ยโดยที่ไพ่ไม่ได้เรียงกันทั้งหมดมันทำให้รู้ว่าสองคนนี้เขาต่างกันนิดเดียวเองขึ้นอยู่กับเอิญเลยว่า
คืออะไรอะสองคนเนี้ย
คุณชอบบุคลิกและวิธีการคุยกับคนไหนมากกว่ากัน
เอาละครับเพราะฉะนั้นคุณหมอคำถามนะครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
ค่ะ
ครับเอาอย่างนี้ผมอยากให้หนุ่มโสดได้พูดอะไรหน่อยคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องของคุณผ่านวิธีการทางโหราศาสตร์ละกันโอเค แมปจะได้พูดก่อนครับคุณคิดยังไง
เชื่อได้ครับเรื่องดวงครับแต่การตัดสินใจอ่ะสุดท้ายแมปอยากให้ใช้ความรู้สึกของตัวเองตัดสินใจดีกว่าเพราะว่าถ้าสุดท้ายเราเชื่อดวงไปเราเลือกตามดวงอ่ะแต่ความจริงแล้วเราเข้าไปเราไม่ได้ชอบคนนั้นจริงๆอ่ะ เราก็จะไม่มีความสุขณอยู่จุดนั้นจริงๆเราก็ต้องทนเราก็ต้องแบบเหมือนฝืนอะเราดูดวงเรามีปัญหาเราก็ต้องไปดูดวงเพื่อฝืนให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราเลือกแบบโอเคใช้ใจเลือกความคิดที่เราเลือกจริงๆต่อให้มันแบบโอเคมันอาจจะไม่ใช่หรือมันแบบ มันไม่ได้เจอคู่กันจริงๆอ่ะแต่ณเวลานั้นที่เราอยู่ด้วยกันนะครับมันก็ยังมีความสุขมากกว่า
เต้ละครับคุณอยากพูดอะไรครับ
คือผมก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมก็อยาก ทำความรู้จักคุณเอิญมากกว่านี้ครับ
ครับ
ว่าคุณเอิญเป็นคนยังไงนิสัยยังไงครับ
ครับ
ผมก็เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็แบบ ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ
ครับ เอาละครับเพราะนั้นสาวโสดครับผมว่าคุณพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีของ Take Me Out เลยนะครับอยู่กับเราตรงนี้นะครับอาจารย์วังหมอดูอารมณ์ดี
ขอบคุณค่ะ
เอาละหมดหน้าที่ของกระทรวงเวทมนต์แล้วล่ะครับ
อ่ะคราวนี้ใช้ใจตัวเอง
สาวโสดครับ
ค่ะ
ดับไฟหนึ่งคนแล้วรอตรงนั้นคนที่ใช่จะพาคุณมาเจอเราตรงกลางครับ
โอเคค่ะ
เชิญครับ ปกติมาถึงตรงนี้เราจะไม่ถามแล้วล่ะครับแต่คงจะต้องถามเอิญนิดนึงว่าคุณตัดสินใจจากอะไรครับ
ตัดสินใจตั้งแต่ฟังที่เขาพูดเรื่องที่เขาพูดเรื่อง ลูกเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจแล้วเขาก็ดูแบบดูผ่านอะไรมาแล้วก็คือเหมือนตอนที่เขาพูดเขาเหมือนเสียงสั่นด้วยอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะพูดคุยกับเขาต่อเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าชีวิตเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันเราอยากจะให้กำลังใจกันให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเอาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งคู่ไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
ตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
อะไรเงี้ย
เหนื่อยไหมแบบเลี้ยงลูกคนเดียวอะ
คือจริงๆอ่ะคือแม่แบบจะเป็นคนช่วยเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่คือแม่แบบช่วงเนี้ยคือแบบหาเงิน
อืม อืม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 
ส่งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ลูกผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
เว้ยเหรอ
ใช่
ชื่ออะไร
ชื่อเก้า
ทำไมชื่อก้าวอ่ะ
เกิดวันที่9เดือน9 9:59
เฮ้ยลูกแมปมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนเรามากเลยเราเกิดวันที่3ใช่ปะ
เดือนอะไร
ธันวามันบวกกันได้3ไง
อ๋อ
แล้วเกิดปี33อีก
อืม
เออ
เออบังเอิญ
ก็บังเอิญจริง
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่อยู่ในความทรงจำของเราไปอีกนาน
ค่ะ
ครั้งแรกของ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ตลอด 10 ปีนี้เราไม่เคยใช้วิธีนี้เลยนะฮะซึ่งก็เรียกว่าได้บรรยากาศใหม่ๆ แปลว่าหลังจากนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีนี้แล้วล่ะครับเพราะนั้นอยากมีแฟนสแกนมุมจอเลยครับคุณอาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งของเราและไม่แน่ใครบางคนอาจจะได้เจอใครบางคนบนเวทีนี้
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง MTI ค่ะ
เรียกความสนุกมาดูย้อนหลังได้เสมอครับที่ youtube.com/tvthunderofficial และเพื่ออีก 7 วันข้างหน้าเราจะกลับมาตรงนี้ความสนุกที่เดียวในโลกครับ Take Me Out Thailand
ไทยแลนด์
เทคมีเอาสัปดาห์หน้าพบกับแม่ค้าหอยทอดชื่อดังเฮงหอยทอดชาวเลเค้กกนกอ่อนวัดสินสุนทร
เราไปกินบ่อย มั่วเปล่าร้านอยู่ข้างๆร้านนวดแผนไทย ก็เคยสั่งอาหารร้านคุณเค้กมากินนะครับผม
ที่มาพร้อมกับรสนิยมการกินอาหารสุดแปลก
ที่กลุ่มลาบควายกินกบกินเขียดกินหนูกินงูกินทุกอย่างเลย
แม่หนุ่มโสดคนต่อไปที่ออกมาจากกระสวยนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมความวาไรตี้จริงๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้อนรับเขาเลยดีไหม
ได้ค่ะ
หนุ่มโสดคนต่อไป
หุ่นหมีกอดอุ่นอยากเป็นของคุณได้ไหมครับ
ผู้ชายสไตล์หมีค่ะก็เป็นผู้ชายที่คนสมัยนี้ฮิตนิยมกันเยอะ
หนูอยากตัวเล็กกับเขายืนข้างๆเขาหนูจะได้ตัวบางๆ
เป็นกระดาษ A4 เลยไป
ก็ชอบมีหมีหนูก็ได้หนูก็ไม่ติดอะไร
ใจสั่นนะใจสั่น
ข้อมูลในหูบอกว่าคุณเป็น FC เขา
แต่หนูเป็น FC เขาเลย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
คือเราก็ไม่อยากเคลมว่าเราเป็นตัวท็อปสายหมีขนาดนั้นแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะบอกว่าแบบนิวแซนเป็นตัวท็อปนะแบบน่ารักจังเลยจริงๆเราก็ยังกินเยอะอยู่แต่ว่าเรากินอาหารที่มีประโยชน์บ้าง
เขากินอย่างเงี้ยเดี๋ยวโรคเก่ากำเริบแบบนั่งแบบ โรคความหิวอ่ะ
แข่งขันครับ
ไปค่ะ ค่ะ
จำนวน
ที่ฉันเก็บกินต่อเคยเล่นเกมนี้ในวงเล่าไหมคะเอาคำว่าไปเสร็จในชื่อเพลง
อย่างเช่นยังไง
เช่นยังไงครับ
เช่นเพลงของตองประคละไมค่ะ
กินข้าวกันไหม
ทานกันไหม
อ๋อ
เหมือนเพลงของพี่เบลนันทิตา
เพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
ที่เปลี่ยน
เราจะเป็นบรรยากาศตรงนี้ให้เป็นวงเล่ากัน Truth or Dare ไหม
ได้เลยครับ1 2ให้ คุณเล็กนะครับ กับคู่กาแฟ
ตีหลังมึงนะอย่าบอกนะ
จุบกัน10 วินาที
10 วิเอง
Content's hot. You get to give me all you got.